ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมา มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือว่า เนี่ยเวลานี้ผมไปเห็น พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรทำสวน ทำไร่ทำนา อันนี้ต้องถือว่าเป็นพวกมืออาชีพ นะฮะ เรียกว่าไปก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็พอ แต่เดี๋ยวนี้มันมีการทำการเกษตรในอีกรูปแบบหนึ่ง คือการทำการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวหรือหลายแห่ง นะเคยเป็นครูบาอาจารย์มา ก็ยังมีวิญญาณครูอยู่ ก็อยากจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ไปด้วย นะทีนี้พอบอกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เราก็ทำไปตามความคิด หรือจะทำไปตามสิ่งที่เขาให้มา ก็เลย กลายเป็นแหล่งเรียนแล้ว รู้ไม่จริง ตัวอย่างเช่นอะไรครับ ผมใช้ประเด็นว่า เป็นการลงทุนทำที่ไม่คุ้มค่า ตัวอย่างที่ผมไปเห็นมานะครับ อย่างเวลาเขาปลูก โรงเรือนแคคตัสเนี่ย นะไปเห็นเขาทำโรงเรือนแคคตัสเนี่ย ท่านเคยไปเห็นไอ้ ซุ้ม โต๊ะจีนไหม ซุ้มโต๊ะจีนที่เวลาเขาไปจัดงานแล้วเขากลัวฝนนะ เขามีโครงเหล็กขึ้นมา แล้วก็เป็นซุ้มโครง สูงขึ้นไปเลยหัวขึ้นไปด้านข้างนะ เลยขึ้นไปประมาณสัก2.5 เมตร แล้วข้างล่างแล้วข้างบนมาไง มุง หลังคาพลาสติก นะครับ แล้วก็ ทำโต๊ะ แคคตัส อย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จะทำทำไม เพราะอะไร เพราะว่าเวลาฝนมันตกมันไม่ตกลงมาตรงๆตรงหลังคา ฝนมันก็สาดเข้ามาด้านข้าง สรุปแล้วไอ้ที่เราต้องการทำโต๊ะ แคคตัส มุงหลังคาให้แสงลอดมาได้แต่น้ำไม่ให้มาเปียก นั่นน่ะ ก็ไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ ฝนก็สาดก็เปียกก็แฉะ โครงสร้างก็เสียเงินเยอะอย่างเงี้ยผิด เอาใหม่ครับ ทำใหม่ครับ ถ้าจะทำโรงเรือนแคคตัส ไม่ต้องใหญ่มาก นะทำโรงเรือนเล็กๆหลายๆโรงเรือน ดีกว่าโรงเรือนใหญ่ นะเพราะว่าเวลามันเกิดการระบาดของโรคแมลงศัตรูเราก็ดูแลง่ายแต่เอาละใหญ่ก็ได้แต่หลังคาครับ หลังคานั้นน่ะ ชายคาต้องเตี้ยครับ ถ้าให้ดีนะ ทำเป็นจั่ว อย่าทำเป็นหลังคาโค้ง ทำเป็นหลังคาจั่วเลยครับ แต่ว่าความลาดเอียง หรือความลาดชันของหลังคาเนี่ย ให้ลาดให้เอียงสักนิดหนึ่ง นะฮะเพื่อว่า มันจะได้มีชายคาเนี่ย ป้องกัน น้ำฝนน้ำฟ้าที่มันจะสาดเข้ามาในโรงเรือนนี่ อันนี้ก็คือการทำโครงสร้างนะครับนี่ที่ผมบอกว่าทำเล็กทำใหญ่เนี่ย คือถ้าทำเล็ก มันไม่ต้องการความแข็งแรง หรือรับน้ำหนักอะไรมาก เราก็ใช้เหล็กเส้นเล็ก ราคาก็ ประหยัดเห็นไหมฮะประหยัดเงิน ค่าใช้จ่ายก็ลดลง แล้วในแง่การบริหารจัดการสมมติโรงเรือนนี้เราบอกว่าใส่แคคตัสในกลุ่มนี้ พวกนี้ เราก็ใส่ไป นะครับ มันก็สามารถที่จะ เรียกว่า จัดกลุ่มจัดหมวดได้ ในแง่ของโรคแมลงศัตรูที่มันระบาดมันก็ไม่แพร่ระบาดถึงกันเพราะว่ามันมีโรงเรือนหลายโรงเรือน นะครับ และโครงสร้างก็ไม่เสียสตางค์เยอะ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคือตัวอย่างโรงเรือนแคคตัส ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยผมไปดูตามศูนย์เรียนรู้ เขาก็มักจะมี แปลงปลูกผักกลางมุ้ง นะครับ แปลงปลูกผักกลางมุ้ง อ้าวแล้วไงฮะ สภาพโรงเรือนที่ผมเห็น นู่นครับ เขาทำหลังคา ด้านข้าง สูงขึ้นไป3 เมตร แล้วมีหลังคาโค้ง นะฮะ น่าจะอีกสักครึ่งเมตร แล้วข้างๆมุง ด้วย มุ้ง ตาข่ายสีขาวซึ่งอันนั้นก็ถูกต้องแล้วไปดูที่พื้น ทำไงครับ ไอ้ โรงเรือนที่ก็กว้างประมาณสัก 4-5 เมตร ยาวก็ประมาณสัก10 เมตรเห็นจะได้ แล้วไง แล้วก็ไปเห็นแปลงผัก ยาวๆอยู่3 แปลง อ้าว แล้วอย่างนี้มันคุ้มไหมล่ะนะ ไม่คุ้ม ถ้าคุณจะทำโรงเรือนสูงใหญ่ขนาดนี้ นะ คุณจะต้องปลูกต้นไม้ที่มันสูง หรือไม่เช่นนั้น ก็จะต้องปลูกต้นไม้บนชั้น นะเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไป นะครับโดยการทำโต๊ะทำหิ้งทำอะไรก็ได้ แต่ความจริงมันผิดตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าคุณไปเอาโรงเรือนที่คุณประมูลกันมาแล้วคุณก็ไปแจกชาวบ้าน ชาวบ้านก็ใช้ปลูก แปลงได้สักแปลงสองแปลงเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะไปคุ้มได้ไง มันไม่คุ้มมันไม่ถูกหรอก นะพันที่ถูก มันจะต้อง อย่างที่ผมจะพูดต่อไปนี้ คือถ้าคุณปลูกผัก ต้นมันสูงขึ้นมากระจิตริดนิดเดียวเนี่ย นะ ผมว่าตรงกลางนะคุณทำเป็นโรงเรือนเป็นจั่วครับ เป็นจั่ว และตรงกลางที่คุณเดินเนี่ยคนมันสูงเท่าไหร่ คนมันสูงไม่เกิน2 เมตร อ้าวผมให้หน้าจั่วคุณ2 เมตรครึ่ง นะฮะแล้วก็ความลาดเอียงเนี่ยลาดเอียงลงไป ชนิดที่เราเดินออกซ้ายออกขวา แล้วก็หัวจะติดตรงระดับ2 เมตร นะครับ อย่างเนี้ย ถือว่าเป็นโรงเรือนที่สูงใหญ่ พอแล้ว แต่ความจริงนะถ้าเราไม่ต้องไปเดินในโรงเรือนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแปลงทดลองพืชในโรงเรือนเราไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไป คุณจะไปทำสูงทำไม คุณก็ทำมุ้งเล็กๆสิ มุ้งเล็กๆก็คืออะไรครับ ก็สูงขึ้นมา สักประมาณ เมตรเดียว หรือเมตรครึ่ง นะครับ และข้างล่างคุณก็ปลูก เป็นแปลงผักไป นะครับ แล้วไอ้หลังคาข้างบน คุณก็ทำแบบเปิดได้ นะฮะคุณก็เตรียมแปลงไว้ก่อนหรือเอาดินผสมมาใส่ในแปลงปลูกเลย นะครับอย่างเงี้ย มุ้ง ที่ใช้ ก็ไม่ใช้เยอะ เห็นไหมฮะมุ้งด้านข้างเมตรหนึ่ง นะครับ หรือ2 เมตร หรือเมตรครึ่ง มันมีหลายขนาดแล้วแต่ ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นโครงสร้างผิดครับ คือถ้าโครงสร้างมันผิดปั๊บเนี่ย มันเสียเงินเยอะเลย เอาไปดูซุ้มต้นไม้ ผมไปเห็นที่แห่งหนึ่งนะครับ เขาทำซุ้มต้นไม้คือซุ้มต้น เนี่ยแหมยังจำได้อยู่แวบๆเมื่อกี้เอง นะครับ <laughs> เอาว่าเป็นไม้ห้อย สร้อยอินทนิล นะครับ ดอกจะออกสีฟ้าๆม่วงๆนะครับ ห้อยลงมา แต่ว่าไปสร้าง โลงที่เลื้อยเนี่ยสูงขึ้นไปตั้งเกือบ4 เมตร นะด้านข้างสูงตั้งเกือบ3 เมตร อย่างเงี้ย สูงไปครับ ผมว่าเอาขึ้นไประดับหน้าจั่ว3 เมตร ห้อยชายลงมา2 เมตรครึ่ง เราปลูกไม้เลื้อยด้านข้างแล้วมันห้อยลงมาพอดอกมันห้อยลงมาเนี่ยเราเดินไปเนี่ยนะครับ มันจะมองเห็นในระดับสายตาพอดี เห็นไหมมองเห็นในระดับสายตา เพราะฉะนั้น มันก็เห็นดอกห้อยสวยนี่ถ้าคุณไปทำซุ้มสูงปรีขึ้นไปอย่างนั้นเวลาคุณมองคุณก็ต้องแหงนคอมองอีกแล้วก็เปลืองวัสดุเปลืองค่าใช้จ่าย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนั้นจะทำซุ้มง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เอาไม้กระบอกมานะ สูงขึ้นไปสักเท่าไหร่ล่ะ แล้วก็บากให้มันมีเดือยขึ้นโผล่ไปหน่อยแล้วก็เอาไม้มาโค้งเข้าไป นะครับได้บรรยากาศธรรมชาติดีด้วย นะครับอ้าวท่านฟังสำรวจดูนะที่บ้านเราทำอะไรไว้ผิดๆบ้างก็ผิดเป็นครู รู้เป็นวิชาเอามาแก้ไขปัญหาเสีย ท่านจะจดหมายมาคุยกับทิดบ้วนบางประมาณนะครับ ก็ส่งมานะฮะ ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือ จะส่งมาทางไลน์ก็ @BUAN 2494นะฮะ BUAN 2494 วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร